สวัสดีครับรถไถหกหกสี่ศูนย์อีกคันหนึ่ง ราคาบ่แพงติดต่อติดถามเราเลย นี่หกหกสี่ศูนย์อีกคันหนึ่งพี่น้อง จอดอยู่นี่สามคัน เรียกเอาคันนี้ว่าหลายไปนี่นี่คันนี้ คันนี้คันสี่สอง อันนี้หกสิบเก้าเอ้าพอถึงเจ็ด ดอกยางไหม นะ อันนี้อันนี้ขั้นคาราโลเนาะ ฟังเดี๋ยว นี่ครับขั้นคาราโลหมอแบตบ่มีเสียงกับนิ่มคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่แหละเสียง อันนี้ขั้นคาราโลเนาะ นี่เพิ่นขั้นคาราโล ยางไหมยางหนาไหม ยางหลังกะงามอยู่ ห้าสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่นี่ยางแต่ว่าข้างนั้นดอกยางหลาย อืม ยางเส้นนั้นเส้นนั้นเส้นนี้ดอกยางหลายนี่ ดอกยางหลาย นี่นี่ดอกยางหลาย ดอกยางหลายอันนี้ฟาน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกฟานหก นี่ละหาง อันนี้ราคาหกสิบกว่า รถของมาใหม่เนาะครับรถล้านทวิน ฟานนี่ก็ดัน ใบนี่ก็เปลี่ยนใหม่ดิใบไม้อยู่ อันนี้ใบไม้ ยางไม้ยางหนาไม้ หมอแบตบ่มี ของใหญ่หกสี่ศูนย์ รุ่นขั้นคาราโล หกแสนกว่า นี่แหละ นี่แหละนะ ฝานฝานหก ฝานใหม่ๆอยู่ สนใจกับคอมเมนต์เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะติดต่อติดถามเราเด้อ อ่ะ นี่แหละ ฟานคาราโล สวัสดีครับ